กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องนะคะ ส่งฟรีให้ทุกรูปทุกรายการทุกกรณีนะคะพี่ๆนะส่งฟรีให้ทุกรูปทุกรายการนะคะพี่ๆและปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทนะคะพี่ๆนะส่งฟรีค่ะ ปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทค่ะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เบอร์โทรนี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะ สามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆเนาะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ สามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆนะคะเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะพี่ๆนะ อ๋อช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆนะปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ๆเนาะปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะเริ่มกันที่รายการแรกค่ะพี่ๆพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเริ่มรายการแรกเป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะ พระสมเด็จนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆเนาะพระสมเด็จช่องน้องเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะถัดไปรายการที่สองค่ะพี่ๆหลวงพ่อเที่ยงค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเที่ยงค่ะพระครูจัน สโลการค่ะพี่ๆนะพระครูจันสโลการค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานทอดผ้าป่าค่ะพี่ๆนะที่ระลึกในงานทอดผ้าป่าวัดม่วงชุมค่ะพี่ๆกาญจนบุรีค่ะพี่ๆนะรุ่นพิเศษนะคะพี่ๆกาญจนบุรีรุ่นพิเศษค่ะสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ หลวงพ่อเที่ยงค่ะ ไปกันต่อรายการที่สามเลยค่ะพี่ๆนะไปกันต่อรายการที่สามนะคะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ทิมค่ะด้านบนเขียนเจริญพรค่ะอายุ เก้าสิบห้าปีค่ะพี่ๆนะรายการนี้อายุเก้าสิบห้าปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเช่นกันค่ะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนค่ะพี่ๆวัดละหารไร่ค่ะพี่ๆนะวัดละหารไร่ค่ะ ไปกันต่อรายการที่สี่ค่ะพี่ๆ สวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์ค่ะพี่ๆนะพระช่องน้องนะคะสวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยนะคะชอบถูกใจรายการไหนยังไงติดต่อเข้ามาค่ะพี่ๆนะทักเข้ามานะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะ พระ มเหสวนค่ะพี่ๆนะพระมเหสวนค่ะ ด้านข้างค่ะ เหรียญหล่อค่ะพี่ๆนะเหรียญหล่อค่ะ พระมเหสวนพิมพ์เล็กค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อโบยค่ะ วัดมะนาวสุพรรณบุรีค่ะพี่ๆนะสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ๆรายการนี้ ถัดไปค่ะรายการที่ห้าค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่ห้าค่ะ หลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่พี่นะสุขรุ่นสุขใจค่ะพี่พี่ ด้านหลังค่ะ ไปกันต่อรายการที่หกเลยค่ะพี่พี่นะ ไปกันต่อรายการที่หกเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่พี่นะรายการนี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระสมเด็จรายการแรกค่ะรายการที่หกนะคะ ไปกันต่อรายการที่เจ็ดค่ะ พระสมเด็จรายการที่เจ็ดค่ะ ทุกรูปทุกองค์นะคะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคารายการละสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะรายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ ไปกันต่อรายการที่แปดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่แปดค่ะ ไปกันต่อรายการที่เก้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่สิบค่ะ พระสมเด็จรายการที่สิบค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ พระสมเด็จรายการที่สิบสองค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่สิบสามค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่ๆรายการที่สิบสี่ค่ะเป็น หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะรายการที่สิบสี่เป็นหลวงพ่อทวดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะถัดไปค่ะพี่ๆพระกำแพงซุ้มกอค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการที่สิบหกเลยค่ะพี่พี่พระปิดตาค่ะพี่พี่นะพระปิดตาค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปค่ะพี่พี่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่พี่นะรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ฐานค่ะ ไปกันต่อรายการที่สิบแปดค่ะพี่พี่ หลวงพ่อสุดค่ะพี่พี่นะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะด้านหน้าค่ะด้านข้างค่ะ ไปกันต่อรายการที่สิบเก้าค่ะพี่พี่หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่พี่นะเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ ด้านหลังเขียนพระพรหมปัญโยค่ะพี่พี่นะหลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดอยุธยาค่ะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบค่ะพี่พี่ หลวงปู่หมุนค่ะพี่พี่นะรายการนี้เป็นหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่พี่ จังหวัดศรีสะเกษค่ะอายุหนึ่งร้อยสามปีค่ะพี่พี่นะอายุหนึ่งร้อยสามปีค่ะ หลวงปู่หมุนค่ะพี่พี่ หลวงปู่หมุนค่ะพี่พี่ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หลวงพ่อกั่นค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อกั่นวัดพญาตค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงพ่อกั่นวัดพญาตค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการเลยนะคะ หลวงพ่อกั่นวัดพญาตค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อกั่นวัดพญาตค่ะถัดไปรายการถัดไปค่ะ พระวิจารณ์ยานมุนีค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นพระวิจารณ์ยานมุนีค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะพี่ๆ พระวิจารณ์ยานมุนีค่ะที่ระลึกในงานฉลองพระอุโบสถค่ะพี่ๆนะวัดอุตมารามค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคูณค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเปิ่นค่ะ ที่ระลึกสร้างโรงเรียนวัดบางพระค่ะพี่ๆไปกันต่อรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หลวงพ่อมุ้ยค่ะพี่ๆนะวัดดอนไร่ค่ะพี่ๆหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สองห้าหนึ่งสองค่ะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบหกค่ะ พระครูลุ่งค่ะพี่ๆนะวัดท่ากระบือค่ะพี่ๆพระครูลุ่งวัดท่ากระบือค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ พระวชิพระวิบูลย์วชิรธรรมค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าหนึ่งศูนย์ค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะไปกันต่อรายการที่ยี่สิบแปดเลยค่ะพี่ๆหลวงพ่อค่ำค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อค่ำค่ะ หลวงพ่อค่ำรายการที่ยี่สิบแปดค่ะถัดไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ๆรายการสุดท้ายค่ะ หลวงพ่อเกิดค่ะพี่ๆนาวัดโพแทนค่ะพี่ๆหลวงพ่อเกิดวัดโพแทนค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆหลวงพ่อเกิดนะคะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ ดวงใจพระเครื่องนะคะ ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ยี่สิบเก้ารูป ยี่สิบเก้า องค์ด้วยกันนะคะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคารายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆปล่อยให้ในราคารายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะพี่ๆศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆเนาะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะสำหรับวันนี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดนะคะน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ